เบลล่าราณีโสดและสวยมากได้ดอกไม้วันวาเลนไทน์เฉลยเอง ใครเป็นคนส่งมาให้ โดยนางเอกสาวโพสต์ภาพคู่กับดอกไม้ ซึ่งเป็นบ้านแฟนคลับของเธอส่งมาให้นั่นเอง ได้รับการสนับสนุนจากแฟนคลับมาอย่างต่อเนื่องสำหรับนางเอกระดับตัวท็อปอย่างเบลล่าราณีแคมเปญที่ไม่ว่าเธอจะทำงานละคร โฆษณา รีวิวต่างๆ หรือแม้กระทั่งจับธุรกิจคาเฟ่ก็ได้รับการตอบรับที่ดีจากแฟนคลับมาเสมอ และสาวเบลล่าก็ยังจัดแฟนมิทติ้งเพื่อมอบความสุขให้กับแฟนๆที่ติดตามอีกด้วย ล่าสุด 14 กุมภาพันธ์ เมื่อวันแห่งความรักที่ผ่านมา สาวเบลล่าที่ทั้งโสด สวยและรวยที่ดินไม่ไหว ในปีนี้ไม่เหงาแน่นอน เพราะมีเหล่าพี่ๆแฟนคลับที่คอยให้การสนับสนุนเธอมาโดยตลอด แถมยังส่งดอกไม้ช่อสวยๆไปให้ด้วย และไม่เพียงแค่ดอกไม้เท่านั้น ยังมีเค้กและการ์ดน่ารักน่ารักแนบไปอีกด้วย เป็นอีกหนึ่งเทศกาลดีๆ ที่เราได้บอกความรู้สึกบอกรักกับคนที่เรารักจริงๆ งานนี้สาวเบลล่าก็ได้โพสต์ภาพตัวเอง พร้อมกับถือดอกไม้ลงสตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับแท็กตรงไปที่อินสตาแกรมของกลุ่มแฟนคลับของเธอ น่ารักกันมากๆเลยนะคะเนี่ย support กันอยู่เสมอจริงๆ